เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขนาดกูกองนะข้างบนเนี่ย
โอ้
อย่าเป้า
อ๋อ อันนี้รีวิวเหรอ
อืม
อันนี้รีวิวเหมือนมานี่
โอ้ยกินหอมห่วยห่วยบักคักเลย หอมไปกระถินสับปะรดกินกะออก
เออ
เอาข้าวเหนียวมาสิลองจำให้
สายกินอะ
มันมีเนื้อปลาแดกไหมอ่ะ
เนื้อปลาแดงมีเราต้มจนเปื่อยละลายหมดแล้วก้างก็ไม่เหลือ เพราะว่าถ้าไม่เอาก้างด้วย
แซ่บกับอันนี้แหละปลาแดกพระยาจ้าบอ่ะ
ถ้าไม่เอาก้างด้วยเราจะได้น้อย เราก็เลยเอาก้างเข้าไปด้วย
มันมีออยไหม
เออ ใส่กูบักคัก
ช้อนละมึง
เอาครัวโทษทำไปใส่หนัง
นี่อยู่นี่กระเป๋าอยู่นี่
อ๋อมา
แล้วก็จะเทใส่ช้อน
อย่างนี้
จิ้มกันอู้ข้นมากเนี่ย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 โอ
โอ้ คุณน้า
ถ้าปกติน้ำมันก็จะไหลโจกออกมานี่มันข้นมาก
ไม้ชิดซ้ายหม่ำชิดขวาไม้ชิดซ้ายหม่ำชิดขวา
เอ อ จำนิดเดียวก่อนลองดู
ปาด
ผงชูรสมาทั้งโรงงาน
ไม่ต้องไม่ต้อง
ใช่ ไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรบีบมะนาวใส่คือโอเคเลยตำบัก
เอาเบิ่งกันนะ
แล้วก็พี่ป่นใส่
หุ่งอ่ะ ใช่ ใส่ไปคืออร่อยเนี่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 ย
ใส่เบิ่งกันนะ
แซ่บอืมนัวปะครับ
อืมอีหลี
อืมเห็นไหม
หอมความสูอีใต้ว่าพื้นพ่อกู
อืมหอมห่วยห่วยห่วยอืมบ้านตำสมไม่ใช่วี
ตำสมไปยังบีขึ้นไปอ่ะ
บ่ทันแก่เลยนี่
อืมไม่ไม่ใช่เวียนแม่ค้าบ้านฉัน
ถ้าได้ด่วนปะ
ต้มปลาแดกขาย อร่อยมากนะทุกคนเนี่ยถ้าแม่อร่อยจะไม่จิ้มอีกตอนนี้โซ้เดียมเยอะมาก
โอ ใช่
บวมหมดแล้วเนี่ยกินเข้าไปอะเพราะข้าวเหนียว
ดูต้องคุย ต้องคุยอย่างนี้
อืม
กิน
แซ่บเพราะใหญ่จับ
อืม
พี่เส้นพี่เส้นอันไหนนี่ไงครับ
บ้านอมยิ้มไว้ด้วย